ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าบริษัท A-MA-TE ราสุผู้ผลิตรายการเกมถอดรหัส
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากเมื่อวานนี้ด้วยการต่อสู้ของคุณเต้และคุณหมายที่เรียกได้ว่าทำให้ห้องส่งของเรานั้นลุกเป็นไฟเลยทีเดียวแต่ในวันนี้เราจะไปลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์คนแรกของรายการกันแน่
สี่พัน บาทตรงกลางเป็นของเราแล้วครับมิสเตอร์เหลิมครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ทางคุณเต้และคุณไมค์เหลือกันคนละ สามพัน บาท ไม่มีใครตอบถูก สู้กันคนละ สองพัน ครับ รหัสภาพต่อไป ห้าพยางค์ ห้าพยางค์ เหลือคนละ หนึ่งพัน บาท มาครับ สามภาพห้าพยางค์ครับ ไฟขึ้นที่คุณไมค์ครับ ตอบครับ
เขาทรายกาแล็กซี่ครับ
เขาทรายกาแล็กซี่ สมองคุณทำด้วยอะไรถูกต้องครับ โอ้โห ที่อย่างเงี้ยได้
ภาพแรกนะครับเป็นภาพของเขาสัตว์ถัดมาเป็นภาพของทรายและภาพที่สามนะครับเป็นภาพของกาแล็กซี่ก็จะถอดรหัสได้เป็นคำว่าเขาทรายกาแล็กซี่นั่นเองครับ
ตอนนี้คุณไมค์ครับผม พลิกวิกฤตกลับมาเป็น ห้าพัน บาทครับ ส่วนคุณเต้ หนึ่งพัน บาทสู้มาเลยครับ สองพัน บาทตรงกลางคุณไมค์มี สี่พัน คุณเต้ครับนี่คืออาจจะเป็น รหัสภาพสุดท้าย ก่อนจะส่งคุณกลับบ้านก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากกลับ ไหวพริบครับ รหัสภาพต่อไปสองพยางค์ สองพยางค์นะครับ มาครับ ไปขึ้นครับ
ม้าลายครับ
ม้าลาย แล้วมันจะไปผิดได้ยังไงล่ะครับ อ้าวถูก เก่งมากตอนนี้กลับมาเป็นคุณเต้ สองพัน คุณไมค์ สี่พัน รบกันมาขนาดนี้แล้วนะครับ ขอชมเชยตอนนี้ผมว่าเรามาพักรบกันแป๊บนึงดีกว่า
ดีครับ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 
นะแต่ ไม่ได้พักไปไหนนะ พักมาถอดรหัสภาพกันต่อโดยที่ไม่ต้องเดิมพันเงิน แต่เดิมพันด้วย ของรางวัลครับ
โอ้
นะฮะเห็นไม่ยอมไปไหนก็เลยอ่ะมีของรางวัลมาให้คลายเครียด แต่ต้องถอดรหัสภาพให้ได้เท่านั้นเอง
ผู้ใหญ่ใจดีแถมตู้กับข้าวให้หนึ่งตู้ครับ
ตู้เย็น ตู้เย็นเมื่อกี้เอาไว้แช่อะไรมาครับอันนี้
ผมแช่ปลามาก่อนนะฮะ
แช่ปลามาก่อน
สามเดือนแล้วไม่มีใครได้ไปเลยนะฮะ นะครับผม
<laughs> ไหวพริบเท่านั้น
ครับ
ไม่มีเงินเดิมพัน นะฮะไม่มีเงินที่ต้องมาสู้กัน พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
รหัสภาพนี้ สามพยางค์
บิวเข้าไป
มาครับ สามพยางค์ ได้ครับ
ลายกระหนก
ลายกระหนกถูกต้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่อย่างเงี้ย ที่อย่างนี้มันได้ยังไงทำไมถึงเป็นลายกระหนกครับคุณเต้
อ่าตัวแรกเป็นลาครับ
ถูกต้อง
อันสองเนี่ยยอยักษ์เป็นยักษ์ก็เป็นยอยักษ์
ครับ อ่า
อันเนี้ยไก่
อ่า
แล้วก็นก
ก็คือ
ก็เลยรวมกันไปเป็นลาย
ลาเติมยอเป็นลาย
ลาย
ไก่เอาตัวกอมาผสมกับนก
ไก่นกใช่ ใช่
เป็นลายกระหนก
ลายกระหนก
อ่ะยินดีด้วยครับ ขอบคุณพิเศษเหลิมครับ คลายเครียดแถมของรางวัลกันไปเรียบร้อย คราวนี้ เครียดกันต่อดีกว่า <laughs> อ่ะเรามาสรุปเงินกันหน่อยดีกว่านะครับว่าตอนนี้ใครมีเท่าไหร่บ้าง ตอนนี้คุณไมค์มี สี่พัน คุณเต้มี สองพัน
ครับ
เมื่อสักครู่คนที่ตอบถูกคือคุณเต้เพราะฉะนั้นคุณไมค์ครับ
ครับผม
สู้เท่าไหร่ครับ
คิดดีๆนะเว้ย <laughs> คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆ
<laughs> นี่ เริ่มมั่นใจเริ่มมีการขู่กันแล้ว
อย่าโกรธกันนะ <laughs> สองพันครับ
สองพัน โอ้โหตกอยู่ในสถานการณ์เดิมอีกแล้วครับคุณเต้อ้าว
ครับ
สองพัน สู้ครับ รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ สองพยางค์ เตรียมตัวนะครับ มาครับ
เรียกได้ว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากทีเดียวนะครับคุณเต้แล้วแบบนี้เขาจะเอาตัวรอดกับรหัสภาพชุดนี้ได้หรือไม่ช่วงหน้ามาตามลุ้นกันต่อนะครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินจือมิน เทสโก้โลตัส พี ที
รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ สองพยางค์ มาครับ กดครับคุณเต้ครับ สองพยางค์ตอบครับ
น้ำโพ
น้ำโพ ไม่ใช่ครับ เวลาที่เหลือครับ มาครับ ห้าวินาทีครับ อ่ะตอบครับ
เออตอบว่า
หมดเวลา หมดเวลานะครับเท่ากับว่า ข้อนี้ คุณมาเองก็ตอบไม่ได้ ทีมสตีลครับมีเวลาดูอยู่ตั้งนาน มิสเตอร์เหลิม
มีคำตอบอยู่แล้วในสมองท่านนะครับ ถ้าท่านพร้อมแล้ว สติล
เบอร์สองครับ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ยังไงนะ
หนองโพครับหนองโพ
น้องโพ ถูกต้อง นิดเดียวเองคุณเต้ สรุปว่าคุณต้นตอบถูกนะครับว่าหนองโพรับไปเลยครับ สี่พัน บาทครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณเต้นะครับผมก็หมดสิทธิ์นะครับผมที่จะมาพิชิตเงินล้านต่อไป ส่วนคุณมายเองครับแชมป์หนึ่งสมัยแล้วนะแชมป์หนึ่งสมัยคนแรกของเราเลย แต่แทนที่ จะเอา สี่พัน เข้ากระเป๋าไปเป็นหนึ่งสมัยที่มีเงินอยู่เพียง สองพัน บาทแต่ ไม่ต้องกลัว สองพัน บาทที่เหลือนี้คุณเก็บเข้ากระเป๋า การเริ่มต้นแข่งขันใหม่ในสมัยที่สอง เราใส่ให้คุณใหม่อีก หนึ่งหมื่น ครับ และสำหรับคุณเต้นะครับที่หมดสิทธิ์พิชิตเงินล้านกับเรานะครับหมดสิทธิ์วันนี้ครั้งหน้ามาใหม่ได้แต่วันนี้เดี๋ยวเราพบกันข้างหน้าก่อนครับ คุณเต้ครับ
ครับ
วันนี้คุณอาจจะแพ้เกมนี้นะครับผมแต่ว่าในชีวิตประจำวันของคุณคุณห้ามแพ้เรื่องสุขภาพเพราะฉะนั้นคุณรับนี่เลยครับ หลินจือมินครับไปดูแลสุขภาพของคุณเพื่อที่คุณจะได้ไม่แพ้อีกต่อไปดีไหมก่อนอื่นฮะตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคุณเต้มากๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะมีการสุ่มแรนดอมว่าใครจะมาเป็นคู่แข่งขันของคุณ นะครับผู้ต่อไปอ้าวเชิญครับมิสเตอร์เหลิม
ครับขอบคุณมากครับคุณชาคริตครับที่อยู่ณที่นี้นะครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว แรนดอม
เบอร์สิบห้าครับ โอ้โห นี่ โอ้เขาโผล่กอดกันด้วย ออกนอกหน้ามากนะมิสเตอร์เหลิมนะ
ชื่นใจ
ชื่อจะนี่แล้วคุณจะยืนเก๊กทำไมแล้วก็เชิญเขาลงมา
เชิญครับ
อ่าเชิญคุณมะปรางครับ สวัสดีครับคุณมะปรางนะครับ ทางคุณมายนะครับแชมป์หนึ่งสมัยของเราคนแรก
ครับ
สองพัน ที่เหลือเข้ากระเป๋าเรียบร้อย
ครับ
เราเติมให้คุณใหม่ หนึ่งหมื่น เช่นเดียวกันกับทางคุณมะปรางเห็นเกมแล้วเห็นวิธีถอดรหัสภาพแล้วแล้วไหวพริบของคุณกับคุณไมค์ล่ะ
ก็ดูแล้วกันแชมป์เหลือสองพันอะเนาะ
เทปแรกไงก็เลยแบบเอามือก่อนเอามือ
อืม
อ่า
ก่อนอ่าเดี๋ยวอันนี้เอาจริงละครับ
เป็นผมผมไม่อ่อยอ่ะมันเรื่องของเงิน นะเก็บไว้ก่อนตักตัวให้มากที่สุดที่คุณจะทำได้อย่าลืมครบยี่สิบสมัยเมื่อไหร่ เราเติมให้หนึ่งล้าน ไปถอดรหัสกันครับ เริ่มต้นสมัยที่สอง ด้วยเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาท และแน่นอนก็ต้องสู้กันคนละ สองพัน บาท สี่พัน บาทตรงกลาง รหัสภาพต่อไปนี้ครับ สามพยางค์ มาครับ คุณไมค์ครับ
เด็กกำพร้าครับ
เด็กกำพร้า
ครับ
สามพยางค์เด็กกำพร้า ถูกต้องครับ แม่ สมกับเป็นแชมป์จริงๆนะข้อแรกฟิตมาก นะครับ สี่พัน บาทตกเป็นของคุณตอนนี้คุณไมค์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ส่วนมะปรางเหลือ แปดพัน แต่เรามีโอกาสที่จะได้เลือกต่อสู้ก่อนคุณจะสู้ด้วยเงินเท่าไหร่ครับ
สามพันค่ะ
สามพัน เลยโอ้ยใจใหญ่ มา สู้ครับ สามพัน ครับ เป็น หกพัน ตรงกลาง หกพัน นะทีม steal หกพัน นะครับ สมัยแรกก็ steal กันไปเยอะแล้ว หกพัน ตรงกลาง รหัสภาพต่อไปนี้ หนึ่งพยางค์ มาครับ ยี่สิบวินาที สองภาพหนึ่งพยางค์ คุณไม้ครับ
เปล่าครับ
เปล่า
ใช่
เพราะว่าอะไรนะครับ
ภาพแรกมันเป็นเป็นเปลครับเป็นเปลแล้วภาพที่สองเนี่ยมันมันคือการล่าครับ
เปล อ่า
ก็เลยเป็นเอาสองมารวมกันเป็นได้คำเดียวว่าเปล่าครับ
เปล่า เปล่านั้นเป็นคำตอบที่ ถูกครับ ฟิตจริงๆ
ใช่แล้วครับภาพแรกเป็นภาพของเปลเด็กทารกและภาพต่อมาคือภาพของการล่าเหยื่อเมื่อคำว่าเปลกับคำว่าล่ามารวมกันจึงถอดรหัสออกมาเป็นคำว่าเปล่านั่นเองครับ
ตอนนี้ที่แน่ๆคุณมีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับคุณไมค์และคุณมะปรางครับ ใจใหญ่อะ เหลือห้าพัน
ไม่เป็นไร
อะ เอาไงดี รหัสภาพต่อไป สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันค่ะ
สองพัน เท่ากับจะทำให้คุณเหลือ สามพัน นะ มาครับ สองพัน สี่พัน ตรงกลาง รหัสภาพต่อไป สองพยางค์ มาครับ ไฟขึ้นที่คุณไมค์นะครับ ว่าตอบครับ
ซัมซุงครับ
ซัม ซุง
ครับ
ถูกต้องโอ้โห
ครับ
ครับ
ผมตอบอีไม้
<laughs> ภาพแรกนะครับเป็นภาพของสัญลักษณ์ซัมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์และภาพที่สองนะครับเป็นภาพของไม้ซุงเมื่อมารวมกันนะครับก็จะเป็นคำว่าซัมซุงนั่นเองครับ
อ่ะ ซัมซุงก็ยังมานะครับ นะครับทำให้ตอนนี้กลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับคุณไมค์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เข้าไปแล้ว มะปราง
เหลือสองพัน
เกิดอะไรขึ้นคะ
กดไม่ทันเลยค่ะ
คิดเหมือนกันแต่กดไม่ทัน
แต่ว่าข้อเมื่อกี้ยากจริงกำลังคิดอยู่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
อ่ะ สู้เท่าไหร่ครับมะปรางตอนนี้เหลืออยู่ สามพัน
อืมหนึ่งพันก่อนละกันค่ะ
หนึ่งพัน ค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะอ้าวสู้ไปเลย
ลดลด
หนึ่งพัน ค่ะ รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ สามพยางค์ สองพัน อยู่ตรงกลาง มาครับ
โอ้โหเป็นรหัสภาพที่มีถึงสามพยางค์ด้วยกันและแบบนี้นะครับใครจะเป็นผู้ถอดรหัสได้กันแน่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมารับรองสนุกอย่างแน่นอนครับ สุกี้ เอ็ม เค คูไลโพเบลสเปรย์บายโดนัท สนับสนุนโดยซิมเพนกวินวัยเก๋า
รหัสภาพต่อไปนี้นะครับ สามพยางค์ มาครับ สามภาพ สามพยางค์ สิบห้าวินาที สามภาพสามพยางค์ครับ แชมป์ว่าไงครับ ไม่กดนะครับหมดเวลา หมดเวลาตรงกลางมีอยู่ สองพัน ครับมิสเตอร์เหลิมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว Steal
เบอร์สิบเจ็ดครับ
จ่าหน้าซองค่ะ
จ่า หน้าซอง
มันซองตรงไหนอ๋อ
หู
จอดรถค่ะ
ก็เลยตอบว่าจ่าหน้าซอง
ใช่ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกครับ โอ้โห ถ้าเกิดคุณตอง ลงมาเล่นเมื่อไหร่ผมว่าคนนี้น่ากลัวมาก เป็นหนึ่งคนที่น่ากลัวมากเลย ตอนนี้นะครับผมน้องมะปรางมีอยู่ สองพัน นะครับในขณะที่ คุณมายนะครับตอบไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับลดลงไปเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน
ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้น้องมะปรางนะครับต้องเอา สองพัน ที่เหลือเนี่ยมาสู้ สู้ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่า สี่พัน มีอยู่ตรงกลางทำให้น้องมะปรางข้อต่อไปนี้ต้องตอบ ให้ถูก ถึงจะไปต่อได้ แต่ถ้าผิดหรือไม่ตอบ กลับบ้านเท่ากัน รหัสภาพต่อไปนี้ครับ หนึ่งพยางค์ มาครับ สามภาพหนึ่งพยางค์ ห้าวินาที ไม่กดครับ ต้องบอกว่าเป็น สามภาพที่ยากเหมือนกัน หนึ่งพยางค์ครับจะ steal ไหมครับมิสเตอร์เหลิม
พร้อมไหมครับพร้อม steal หรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว steal กดสิครับกดสิครับ
หมดเวลา
กดสิครับ
โอ้โห เจอสามภาพนี้เข้าไปต้องบอกว่าสงัดจริงๆไม่มีใคร steal เลยนะครับเพราะต้องบอกเลยว่าดูตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกัน ตอนนี้มีใครคิดออกหรือยังครับว่าภาพนี้ตอบว่าอะไรแชมป์
ยากมากเลยฮะยังคิดไม่ออกเลยครับ
คุณมะปรางก็ยังคิดไม่ออก
ยากมาก
ทีม steal มีไหมฮะ
อย่าว่าแต่ผู้เข้าแข่งขันเลยครับผมยังมึนตึบอยู่เลยครับเนี่ย
ฮะ ภาพแรก ดรป่วยไม่เอาไม้จัตวาแล้วใส่อาเอกลงไปซึ่งเอกก็คือเหมือนกับไม้เอก เป็นป่วย
ถึงกับงงทั้งห้องส่งกันเลยทีเดียวนะครับภาพแรกนะครับเป็นภาพของคุณป่วยอึ้งภากรถัดมานะครับเป็นภาพของเครื่องหมายจัตวาซึ่งมีกากบาททับอยู่แสดงว่าไม่เอาจัตวานั่นเองนะครับและภาพสุดท้ายเป็นภาพของคุณเอกสรพงษ์เมื่อป่วยไม่เอาจัตวาและใส่ไม้เอกลงไปก็จะเป็นคำว่าป่วยนั่นเองครับ
นะครับและก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องมะปรางนะครับที่ต้องลากลับบ้านไปในเวลาอันรวดเร็วนะครับและก็ทำให้นะครับคุณไม้นะครับผมแชมป์ของเรายังมีเงินเข้ากระเป๋าไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
ขอบคุณครับ
แพ้เกมได้แต่เรื่องสุขภาพห้ามแพ้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับรับลิ้นจือมินไปบำรุงสุขภาพเพื่อที่จะได้ไม่มีวันแพ้อีกต่อไปครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับมะปรางครับ แชมป์
ครับ
รอบนี้สมัยที่สอง หมื่นสี่พัน รอบแรก สองพัน เป็น หมื่นหกพัน
ครับ
เก็บกลับบ้าน
ฮะ
เดี๋ยวเติมให้ใหม่อีก หนึ่งหมื่น เชิญครับมิสเตอร์เหลิม
ครับ ผู้เข้าแข่งขันเตรียมเปิดสมองอันล้ำเลิศของพวกท่านไปกับรายการของเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ลันดอม
หมายเลขสิบแปดครับ
เชิญครับ
แหมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าชายคนนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแล้วแบบนี้เขาจะล้มแชมป์สองสมัยอย่างคุณไม้ได้หรือไม่พรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาพบกันได้ครับที่ช่อง สาม HD อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ